ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครครับสำหรับประธานาธิบดีของยูเครนวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ เขาครองตำแหน่งอยู่ 5 สมัย ยึดใจประชาชนได้เพราะว่าเคยเป็นนักแสดง มาก่อน และก็รับบทเป็นประธานาธิบดียูเครนใช่ครับ ประธานาธิบดียูเครนที่พายูเครนรบกับรัสเซีย เคยเป็นนักแสดงในละคร ที่เกี่ยวกับ ประธานาธิบดียูเครนงงไหม ไม่งงเนาะ ในปี 2015 นะครับเขารับบทประธานาธิบดี ในละคร และพอปี 2019 เขาชนะได้เป็นประธานาธิบดีจริงๆ คนคงคิดว่า เฮ้ย แล้ว คนที่เคยเป็นนักแสดงเป็นพวกนักแสดงตลกมาจะบริหารประเทศได้เหรอ จริงๆแล้วพื้นฐานนะครับ คนเราบริหารได้ทุกอย่างนะครับ แค่ว่า จริงใจตั้งใจหรือเปล่า เขาไม่ทำงานคนเดียวนี่ เขาสามารถเลือกคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านมาอยู่รอบๆตัวได้ คนเป็นผู้นำหรือคนเป็นประธานาธิบดีต้องมองคนออก ใช้คนเป็นแล้วก็ตัดสินใจได้แม่นยำแก้ปัญหาได้เด็ดขาด มีทั้ง เขาเรียกอะไรอะ บูบุญ นะครับ ตอนที่เขาเล่นละครเป็นประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ย เรื่องราวมันก็คือคุณครูคนหนึ่งวัย30 ไปด่ารัฐบาล แล้วมีคนอัดคลิปไว้เอาไปลงในโซเชียล มันก็เกิดเป็นไวรัล คล้ายๆกันครับ ความ popular ของละครเรื่องนี้นะครับทำให้ ประชาชนยูเครนตื่นตัวในการเห็นหน้าที่เห็นพลังเห็นประโยชน์ของการที่มีผู้นำที่ดี เมื่อวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ลงเลือกตั้ง เขาชนะด้วยคะแนน เฉลี่ย 72% เกือบค่อนประเทศลงเสียงโหวตให้กับเซเลนสกี้ แล้วเขาก็ไม่ทำให้ คนยูเครนผิดหวัง ผมหาข้อมูลเพิ่มเติม คนยูเครน ภูมิใจ และ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนยูเครนไม่ใช่รัสเซีย รัสเซียเคลมว่า เฮ้ยยูเครนมึงอะรัสเซีย แต่คนยูเครนบอก no I'm Ukrainian ผมภูมิใจในการเป็นยูเครน เหมือนผมภูมิใจที่ผมเป็นคนไทย มันก็เลยมีความเป็นชาตินิยม ยิ่งได้ผู้นำที่พูดจริงทำจริง การที่เขา กล้า ไปคุยกับ NATO ไม่ผิด นะครับ การที่รัสเซียบุกยูเครนโคตรผิด เพียงเพราะว่ากลัว ในการที่ยูเครนจะกลายเป็นประเทศที่ไม่ฟังรัสเซียแล้ว ก็เป็นสิทธิ์ของยูเครนปะ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย NATO ก็เข้ามาร่วมแล้วเท่ากับว่า ฝั่งรัสเซียก็มีพันธมิตร มีพวกจีน มีเบลารุส มี พวกนั้นอ่ะ ยูเครนก็มี NATO นะฮะ NATO ก็คือ NATO ต่างกับ UN NATO จะเป็นพวกของยุโรปทางยุโรปฝั่งนั้นอ่ะ ฝั่งเหนือ นะฮะ ถ้ารบกันจริงๆ ยูเครนก็ไม่เดียวดาย มีอาวุธ มีกำลังพร้อม แต่จะรบกันไหม ก็ต้องวัดกันที่ว่า พอ NATO ขยับหมากนี้ NATO บอกโอเคยูเครนมา เราทำตามสัญญา พอ NATO มา เดี๋ยวอเมริกาก็ต้องมา ก็ต้อง วัดใจวลาดิเมียร์ปูติน ชื่อวลาดิเมียร์เหมือนกันเลย ปูตินเนี่ยเป็น KGB เก่านะ เป็นสายลับเก่า ต้องมาวัดกลิ่นกับนักแสดงตลก ที่เคยแสดง ละครเป็น นักแสดงอะ แต่ไม่แปลกครับ เพราะว่าที่อเมริกาก็เคยมีนะครับ เลแกน แต่ว่า เลแกนเขาโดนยิงไปก่อน ถ้าเลแกนยังอยู่ก็คงยังเป็นเหมือนวันนี้แหละ ต้องให้เครดิตเลแกนที่ทำให้ไม่เกิดสงครามกับคิวบาที่กำลังจะเตรียมยิง นิวเคลียร์ใส่กัน รอบนี้เหมือนกันครับ ต้องดูว่า ประธานาธิบดีของยูเครนที่เคยเป็นประธานาธิบดีในละครมาก่อน พอเจอกับปูตินแล้ว เป็นยังไง น่าสนใจครับน่าสนใจครับ ไม่ได้น่าสนใจตรงสงครามนะ น่าสนใจตรงชีวิตของประธานาธิบดียูเครนเนี่ย สวัสดีครับ